เขียว เขียวน้ำตาล เขียวน้ำตาลครับผมที่ว่ามันส่งไปส่งไฟไป ไฟไป นี่เราจะเอา เราจะเอาน้ำตาลออก ถ้าเกิดว่าเอา เอาตัวนี้
ไฟติดอยู่
ไฟมันก็ไม่ไปเอานี้ออก นั่นนี่ อ่ะ โอเค ครับผม ก็
อันนี้ถ้าผมสั่งมาประกอบจะได้ไม่ต้องไปปิดเดี๋ยวผมเอารถไปจอดในบ้านแล้วก็สั่งมา
อืม ยังไม่ได้ใช้เหรอเนาะ
เอ่อสั่งมา
เราประกอบเลย
อ่าจะได้ไม่ต้องไปเออไปถอดเข้าถอดออกเดี๋ยวผมก็ขับไปไว้ในใน
ใช่จะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออก
มีในร่มนะโอเค
โรงรถ เนี่ยมีมีคนมา
นี่นะโทษนะครับคุณพี่
แล้วพอผมสั่งมาแล้วก็ ให้เอามาให้ช่าง
คิดว่าตัวนี้เสีย เดี๋ยวมาให้ช่างผมอ่าให้ผมประกอบเนาะ
อ่าใช่จะได้
ได้ครับผม อันนี้มันจ่ายไฟตลอดครับผมตัวขั้วนี้
มันใจไฟ
ใช่ จ่ายไฟตลอด
ใจไฟ
มอเตอร์ไม่เสียใช่ไหม
แล้วแกะ แกะดู
ได้ได้เพราะว่าเวลาสั่งผมก็สั่งตามโค้ดพวกนี้
มันเป็นวงจร
อืม
มันจะมีรุ่นให้สั่ง
ได้เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมแกะดู
อ่าได้ได้ได้
แล้วก็คุณพี่ก็หาดูอะไหล่ไว้รอก่อน
อ่าครับครับเดี๋ยวผมถ่ายรูป
เออ อ่ะพี่ถ่ายรูปหาอะไหล่ไว้รอก่อนถ้าสมมติว่าแกะมาแล้วมันค้างเราล้างทำความสะอาดมันหายก็โอเคไม่ต้องซื้อ
ถ่ายแล้ว
อ๋อได้ได้ได้
อ้าวจะไปรู้เลย
มารู้เดี๋ยวแกะดูไง
ไม่ต้องแกะ